สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูมณฑา สัตพันธ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เป็นบุตรของคุณพ่อประสิทธิ์ สรัตนุปถัมภ์คุณแม่ประโลม สรัตนุปถัมภ์นะคะได้สมรสกับ คุณกำจัดสัตพันธ์ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นางสาวเพ็ญสิริสัตพันธ์และนางสาวสิริพันธ์สัตพันธ์ การศึกษาของดิฉันเริ่มตั้งแต่ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียน วัดลานแซะ อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ เมื่อปีพศ 2519 ปี 2522 จบการศึกษาชั้นมศ 3 ที่โรงเรียนสตรีพัทลุงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง และปี 2524 จบระดับชั้นการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนสตรีพัทลุงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ต่อจากนั้นได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และจบปริญญาตรี คณะ ทรัพยากรธรรมชาติ วิชาเอกเกษตรศาสตร์ เมื่อปีพศ 2527 ค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ สำหรับการทำงานเริ่มต้นทำงานที่วิทยาลัยเกษตร ศรีนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เมื่อปีพศ 2528 และ ทำงานอยู่ได้2 ปีก็มี เปิดรับตำแหน่ง นักวิชาการเกษตรตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน เมื่อปีพศ 2530 ที่จังหวัดพัทลุงของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ก็เลยได้มาสอบทำงานที่ใกล้บ้านนะคะ ปีพศ 2538 ก็เลยมาเป็นลูกจ้างโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาท เนื่องจากว่า มีปัญหาเรื่องไม่มีพี่เลี้ยงก็เลยต้องย้ายติดตามสามีมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้เริ่มมาทำงาน ครั้งแรกที่โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทปี 2538 จนถึงปัจจุบันนะคะคือพศ 2566 นะคะเป็นครูมาทั้งหมด 28 ปีนะคะ อายุราชการก็ 27 ปีนะคะ เป็นปีที่ 2 ที่โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทเริ่มก่อตั้งนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นค่อนข้างจะบุกเบิกของโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทนะคะ ความภาคภูมิใจเครื่องราชอิสริยาภรณ์และรางวัลเกียรติยศที่ดิฉันได้รับตั้งแต่เริ่มทำงานมานะคะ เริ่มตั้งแต่เป็นนักวิชาการเกษตร ตำแหน่งลูกจ้างรายเดือนดีเด่นเมื่อปีพ.ศ. 2533 ได้รับโล่เกียรติยศนะคะจากกรมวิชาการเกษตร เมื่อปี 2549 ได้รับรางวัลพนักงานครูดีเด่นของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ของกระทรวงมหาดไทย ปี 2551 ได้รับรางวัล ผู้ฝึกสอนประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ช่วงชั้นที่ 2 ระดับประเทศที่ Impact เมืองทองธานีนะคะพ.ศ. 2552 ได้รับรางวัลเข้ารับพระราชทานเหรียญที่ระลึกจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะซึ่ง ท่านเจ้าคุณวัดพระพุทธบาทพระธรรมปิฎกได้ส่งชื่อเข้ารับ พระราชทานเนื่องจากส่งเสริมนักเรียนด้านจริยธรรมคุณธรรมอบรมคุณธรรมนะคะ เมื่อพ.ศ. 2552 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรีเขต1จังหวัดสระบุรีนะคะพ.ศ. 2554 ได้รับรางวัล ได้รับการยกย่องให้เป็นครูสอนดีจังหวัดสระบุรีพ.ศ. 2554 ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ดีเด่นจากครุสภาพ.ศ. 2555 ได้รับรางวัลครูชุมชนคนสร้างชาติจากหนังสือพิมพ์ข่าวผู้นำพ.ศ. 2566 ได้รับรางวัล บุคคลตัวอย่างด้านคุณธรรมจริยธรรม จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ของเทศบาลเมืองพระพุทธบาทค่ะ ข้อคิดในการทำงานของดิฉันจนตั้งแต่เริ่มต้นทำงานจนถึงเกษียณนะคะ ดิฉันคิดว่าความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะดิฉันมีปณิธานแน่วแน่ว่า จะตั้งใจทำงาน ในหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่ได้รับมอบหมายทุกๆหน้าที่นะคะตั้งแต่การสอนศิษย์ปลูกฝังลูกศิษย์ ให้เป็นคนดีและมีความรู้นะคะจนลูกศิษย์จบไปหลายรุ่นดิฉันมีความภาคภูมิใจว่า ทุกๆอาชีพเป็นอาชีพที่มีความสำคัญ สามารถทำรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์มีนักเรียนหลายคนที่จบไป และได้กลับมาหาคุณครูทำให้ดิฉันมีความภาคภูมิใจว่าเราได้ส่ง ศิษย์ให้ถึงฝั่งและ มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าทุกคนจะต้องเป็นคนดีก่อนที่จะเป็นคนเก่ง คนดีควบคู่ไปกับคนเก่งนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรทั้งนั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง และตั้งปณิธานว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ความประทับใจในอาชีพครูนะคะ ซึ่งดิฉันได้ผกผันหันเหมาประกอบวิชาชีพครูเนี่ยเพราะว่า ติดตามครอบครัวนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นนักวิชาการเกษตร แล้วก็เป็นครูวิทยาลัยเกษตร แต่ สืบเนื่องจากพ่อนะคะเป็นครูมีอาชีพเป็นครู ก็สั่งสม ความประทับใจในอาชีพครู พ่อเป็นคนที่ มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะสอนศิษย์ให้เป็นคนดี และมีความรู้นะคะ ดิฉันก็จะสืบทอดปณิธานของคุณพ่อ เพื่อที่จะให้เป็นครูที่ดีให้ได้ สอนศิษย์อบรมศิษย์ให้เป็นคนดี นักเรียนที่เป็นลูกศิษย์เมื่อเขามาทักทายเราเราก็ดีใจ ทั้งคนที่เขา ประสบความสำเร็จในชีวิตและบางครั้งไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็ต้องให้กำลังใจ นะคะกับลูกศิษย์ของเราทุกๆคนและรักเด็กทุกคน มีความหวังดีต่อศิษย์ทุกคนเพื่อที่จะให้เขามี ความก้าวหน้าใน อนาคตของเขานะคะ ซึ่งลูกศิษย์ที่ประทับใจหลายคนเลยไปเรียนแพทย์กลับมาเยี่ยมคุณครูนะคะ ครั้งแรกเลยที่ได้จัดทำโครงงานร่วมกับผอ.1นะคะ ตอนนั้นผอ.1มาเป็นครูคณิตศาสตร์ใหม่ๆ ได้ร่วมกันทำโครงงานคณิตศาสตร์ ซึ่งลูกศิษย์คนที่ทำโครงงานคณิตศาสตร์ตอนนี้ไปเป็นแพทย์นะคะ แล้วลูกศิษย์หลายๆคนไปเป็นทหารเรือบ้าง เป็น พ่อค้าซึ่งประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกอาชีพมีความสำคัญทั้งนั้นเลย รักนักเรียนทุกคนและมุ่งหวังดีต่อศิษย์ทุกคน และขอบคุณเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารทุกท่านที่ให้ความ เอ็นดูดูแลกันมาเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ อยู่โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทประทับใจที่สุดคือทั้งผู้บริหารและ เพื่อนครูทุกคนรวมทั้งลูกศิษย์ทุกคนค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง